สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox Island กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ผมมาคนเดียวนะครับ แล้วก็นี่เห็นไหม ผมอยู่ในหน้าสวนสัตว์ของผมนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมได้ ทำการเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับผม นี่นะครับอ่ะมันคืออะไรนั้นเดี๋ยวเราติดตามชมในคลิปกันเลยครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย โอเคนะครับ ขวดที่ผมถือตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ มันคือขวดที่จะเอาไว้ผสมพันธุ์นะครับ สัตว์ที่เราเลี้ยงอยู่ในสวนสัตว์ของเรานั่นเองนะครับผม หลังจากที่ผสมพันธุ์กันแล้วนะครับ มันจะออกไข่ออกมานะครับ ซึ่งไข่เนี่ยมันจะมี3 tier ด้วยกันนะครับสำหรับบางตัวนะ บางตัวก็จะ maximum แค่ tier แรก tier เดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าเราผสมสัตว์ตัวไหนได้บ้างนะ โอเคนะครับกรงแรกนี้นะครับนี่ เป็นกรงไก่งวงนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะผสมได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะถูกจำกัดที่ tier แรก tier เดียวนะครับ นี่เจ้าไก่งวงนะ ไก่งวงของเรานะครับผมนะ นี่ดูดิมันเดินมาแล้ว กรงต่อมานะครับ ก็เป็นไก่ธรรมดานะครับ ไก่นี้ผสมพันธุ์ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มันผสมได้ถึง tier 3เลยด้วยนะครับ สุดยอดมากๆนะครับ ไอ้ไก่ตัวนี้นะ อ่ะ ก็ผสมพันธุ์ได้นะครับกรงต่อมานะครับ นี่เป็นกรงแกะนะครับ นี่ไหม น้องแกะก็ผสมพันธุ์ได้ถึง tier 3เหมือนกันนะครับกรงนี้นะครับเป็นกรงเป็ดนะครับ เป็ดที่เพิ่งอัปเดตมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับ นี่เจ้าเป็ดนะครับ ก็สามารถที่จะผสมพันธุ์ได้ถึง tier 3เหมือนกันครับกรงต่อมานะครับ เป็นกรงวัวนะครับ นี่วัวก็สามารถที่จะผสมพันธุ์ได้ถึง tier 3เหมือนกันนะครับกรงหมูครับผมนะ หมูก็สามารถที่จะผสมพันธุ์ได้ถึง tier 3เช่นเดียวกันนะกรงสุดท้ายนะครับ เป็นกรงเจ้ายักษ์นะครับ หรือว่าจามารีนะครับ ก็สามารถที่จะผสมพันธุ์ได้ถึง tier 3เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาค่อนข้างแพงมากด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้นะ แบบ tier 3นะครับ เอาละนะครับ วันนี้ผมเข้ามาในกรงน้องวัวแล้วนะครับอ่ะทีนี้เราคลิกเข้าไปดูนะครับ กด F เข้าไปดูที่น้องวัวนะครับปึ๊บเดี๋ยวนะ อันนี้ feeding อย่าเพิ่ง feeding ดีโอเค แค่คุยกับน้องวัวเฉยๆนะครับ นะครับ เราเข้ามาดูเลยนะครับ อันนี้นะครับ ข้างบนนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะ ข้างบนนี้นะครับ มันคือการ พร้อมผสมพันธุ์นะครับ อันนี้นะ ความพร้อมผสมพันธุ์ถ้าเลยครึ่งหลอดมานะครับ คือผสมพันธุ์ได้ละ อันนี้ก็คือความพร้อมที่จะออกผลผลิตนะครับ นี่ตรง หลอดที่2นี้นะครับ หลอดที่3เนี่ยก็คือความ friendly กับเรานะครับ เป็นมิตรกับเรามากแค่ไหนนะครับ มีความสุขมากแค่ไหนนะครับ ตอนนี้หัวใจเขาเต็มนะ สังเกตนะครับ เพราะว่าผมให้อาหารเขามานานแล้ว แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่เป็นวัว ที่เป็น tier 2นะครับนี่เห็นปะเกิดมาเขาก็จะมีค่า status ที่ดีมากกว่าเดิมนะครับถ้า tier 3ก็จะเต็มเลยนะผมว่า tier 3ก็จะเกิดมาที่แบบค่า status ที่ดีมากๆเลยนะครับแต่ตอนนี้ขนาดเขายังเป็นตัวเล็กอยู่นะ เขาก็ให้ค่า status ที่ดีมากๆแล้วนะครับ อันนี้เป็นวัว tier 2นะครับเกิดจากการผสมครั้งที่แล้วนะแล้วผมก็ขาย tier 1ไปแล้วก็ เสก tier 2มานะครับหน้าตาก็จะประมาณเหมือนเดิมนะแต่แค่แบบว่ามี status ที่ดีขึ้นมากๆเท่านั้นเองนะ นี่ความสุขเขาก็เริ่มขึ้นแล้วนะ เอาละตอนนี้ผมอยู่ในกรงหมูนะครับกรงหมูขอเก็บทัฟเฟิลก่อนนะ เก็บทัฟเฟิลแป๊บหนึ่ง อ่ะ ในกรงหมูนะครับนี่เรามาดูหมูกันเลยนะครับคลิกเข้าไปดูนะครับเนี่ยดูดิค่าผสมพันธุ์เขายังน้อยอยู่เลยนะ แบบนี้เขาจะยังผสมพันธุ์ไม่ได้นะครับหรือถ้าผสมได้ออกมาก็จะเป็นแบบ หมูที่แบบ tier 1นะครับไม่ค่อยดีนะครับค่าผสมพันธุ์ตัวนี้ไม่ค่อยดีเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ ต้องเลี้ยงเขาให้พร้อมผสมพันธุ์อีกสักนิดนึงนะครับถึงจะสามารถผสมพันธุ์ได้นะครับ แล้วก็จะได้ตัวที่ดีขึ้นกว่านี้นะ ประมาณนั้นนะครับผมนะ โอเคตอนนี้ผมมาอยู่ที่กรงไก่แล้วนะครับนี่นะครับ มิโฮกับจ้าจ๋าใช่ไหม นี่นะครับไก่2ตัวนี้นะครับเดี๋ยวกดเข้าไปดูเลยนะครับค่าผสมพันธุ์เขาพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วนะ นี่อันนี้ก็ยังพอได้นะครับโหไข่เต็มเลยอะไข่เก็บ ไข่มาก่อน ไข่เต็มเลยครับตอนนี้ เขาได้กินข้าวแบบเต็มๆนะครับนี่ไข่มันเลยเยอะนะ อ่ะ ตอนนี้น่าจะตอนกลางคืนนะครับเขานอนกันอยู่นะเดี๋ยวรอตอนเช้าก่อนแล้วกันนะครับผมจะลองผสมพันธุ์ไก่ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะ โอเคครับระหว่างที่รอเช้านะครับไอ้ potion อันนี้นะครับไอ้ potion การผสมพันธุ์เนี่ยเอาเช้าพอดีนะครับเราสามารถไปซื้อได้จาก NPC ที่ขายสัตว์เลี้ยงนะครับที่ใน hub นะครับเราซื้อในราคา1,000 กว่านะครับมันจะขายให้เราประมาณ22 ขวดนะครับต่อ10 ชั่วโมงหรืออะไรสักอย่างนะครับก็ลองไปซื้อมากักตุนกันเอาไว้แล้วกันนะครับผมนะตอนนี้ผมเหลืออยู่แค่33 ขวดเท่านั้นเองนะครับนะ ขวดหนึ่งประมาณ1,000มั้ง1,000 กว่านะครับ น้องยังไม่ตื่นนะครับมันยังเช้าอยู่นะเดี๋ยวไปปลุกน้องกันดีกว่าครับ โอเคนะครับตอนนี้น้องตื่นกันแล้วนะครับนี่ผมก็จะทำการให้อาหารไปเลยนะครับ ให้ตัวแรกแล้วก็ น้องกำลังไปกินข้าวอยู่นะครับให้เขากินข้าวก่อนนะ ก็ให้อีกตัวหนึ่ง โอเค 2 ตัวนี่ครับ ผสมกันเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะได้ไข่มานะครับ อันนี้เป็นไข่ tier 1นะ โอเค ก็ไอไข่ tier 1เนี่ย เพราะว่าน้องเขายังแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ย ตอนนี้ก็จะผสมไปได้แล้วนะครับ ต้องรอเขาอีกแป๊บหนึ่งนะ ผมเก็บอันนี้ไปก่อนนะครับ อ่ะ มาดูกันอีกทีนะครับ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยยังไม่ได้มีความสุขเยอะนะครับ ถ้ามีความสุขเยอะเนี่ย เขาจะให้ไข่เป็น tier 2มานะ ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้น้องๆพวกนี้ครับ เขามีความสุขแล้วก็ได้ไข่ tier 2ครับ เราก็จะต้องมาดูที่ตรงนี้นะครับ นี่ happiness ของเขานะ happiness ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเขา enjoy นะครับ กับการสภาพแวดล้อมของเขานะครับ ก็จะทำให้gain happiness นะครับ ก็คือให้เขาได้อยู่ดีกินดีนั่นเองนะครับ นี่ผมก็ได้ทำรางอาหารไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของรางอาหารกันบ้างด้วยก่อนนะครับ นี่เราจะเห็นด้านหลังเลยนะครับ นี่อ่ะผมทำเป็นรางอัตโนมัตินะครับ ในการให้อาหารนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับ ว่ารางอัตโนมัติทำยังไงนะ เริ่มต้นเลยนะครับ เพื่อนๆจะต้องมีนี่ครับ Workbench Tier 4 นะครับ กดเข้าไปเลยนี่ครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเจอกับรางอัตโนมัตินี่นะครับ อันนี้นะครับ เราจะต้องใช้ Red Bronze 3 อันนะครับ แล้วก็ Steel Plate 3 อันนะครับ เพื่อสร้างไอ้รางนี้ขึ้นมานะครับ ก็ค่อนข้างแพงอยู่นะรางมันจะเป็นสังเกตนะครับ จะมีสายพานนะครับไหลเข้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าไอสัตว์แต่ละตัวของเรานะครับ ที่สวนสัตว์ของเราเนี่ย มันกินอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับมาเริ่มจากกรงแรกนะครับ ก็เป็นกรงไก่นะครับกรงไก่ก็จะเป็นกินเบอร์รี่นะครับ นี่ red berry เท่านั้นนะครับ ผมก็ได้ทำฟาร์ม red berry ไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ไหลเข้าสู่รางอันนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะกินเองนะเนี่ยจะสังเกตนะครับ ความหิวของเขาก็จะเต็มอยู่ตลอดนะ นี่ถ้าเขาหิวเขาก็จะไปเดินไปกินอย่างนี้ครับ เนี่ยอย่างนี้เรื่อยๆนะ เห็นปะความหิวก็จะไม่มีลดเลยนะครับ นี่ก็จะทำให้ราคาเขาแพงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะอ่ะทีนี้เรามาดูด้านหลังกันเลยครับ ว่าผมทำยังไงนะ นี่ครับ จะสังเกตว่าผมวางรางกับโทเทมนะครับ แล้วก็ red berry ไว้แบบนี้นะไอตัวไอ totem red berry นะครับ เป็นโทเทมที่มีในสมัยก่อนนะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีขายแล้วนะครับ เพื่อนๆต้องไปหาซื้อนะครับ จากนี่ครับ เนี่ยบ้านชาวบ้านเขานะครับ ต้องลองไปหาดูนะ เพราะบางร้านก็ไม่มีขายนะครับ มีขายน้อยมากนะครับ แล้วก็โทเทมเนี้ยราคาประมาณ 1 ล้านถึง1 ล้าน 5นะครับ โทเทมอันนี้อันเดียวนะผมก็ซื้อมาอันหนึ่งนะครับ แล้วก็เนี่ยครับลองดูนะครับ มันก็เก็บประมาณ 4 ช่องนะ แบบนี้นะนะครับ ที่เหลือก็ยังไม่เก็บ แต่ว่าผมก็ปลูกไว้เยอะๆอย่างนั้นแหละ เผื่อมันจะเก็บเร็วนะนะครับ นี่ก็คือสำหรับกรงไก่นะครับ นี่เห็นไหมก็ให้อาหารอยู่ตลอดนะ ดูดิ นี่ครับพอให้อาหารตลอดเนี่ยมันก็ไข่ตลอดนะ เดี๋ยวความสุขมันก็จะดีขึ้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกรงไก่นะมาต่อกันที่กรงนี้เลยนะครับเราจะเห็นว่าเนี่ยผม craft อะไรอยู่ครับ นี่คือ potato นะครับนี่ potato นะครับเข้าไปดูกันเลยนะครับว่ามันเป็นกรงอะไรกันแน่นะครับ อันนี้ก็คือกรงเจ้าแกะนั่นเองนะครับนี่ เรามาดูกันเลยนะครับว่าเจ้าแกะเนี่ยพร้อมผสมพันธุ์หรือยังนะครับ จริงๆเขาก็พร้อมผสมพันธุ์แล้วนะแต่ความสุขเขายังไม่เยอะนะครับ นะ เราลองผสมพันธุ์กันดูไหมครับนี่ จับมันผสมพันธุ์กันดูเลยนะครับ กด F กด F อ่ะผสมพันธุ์กันลูก นะครับผมนะ อ่ะตอนนี้ได้ไข่มาหรือยังไข่อยู่ไหน นี่นะครับนี่ ไข่ tier 2นะครับมาแล้วนี่เห็นปะ นี่ขนาดความสุขเขาน้อยนะเห็นปะ ผมได้ spawn sheep เป็น tier 2แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องเอาคนหนึ่งนะ เอาซิมโบหรือว่าเอาสิงโตนะครับ ผมเอาสิงโตออกแล้วกันนะครับผมคุยกับสิงโตแล้วผมก็ ขายสิงโตไปเลยในราคา 3,700 โอเคครับแล้วผมก็ spawn sheep มานี่ ตัวใหม่ครับมาดูเลยนะครับนี่ เห็นปะ ค่า status แบบโคตรดีอ่ะ ค่า status แบบโคตรดีมากๆนะครับนี่ นะครับ เนี่ยเวลามาดูดิ พอเทียบกันแล้วเนี่ยค่า status ดูดิ คนละเรื่องเลยนะ โอ้โหถ้าผมได้ tier 2มาอีกสักตัวหนึ่งเนี่ยผมผสมก็คงจะได้เป็น tier 3นะครับนี่อันนี้ก็เป็นเครื่องตัดขนแกะนะเวลามีขนแกะเขาก็จะมาถูตัวเองตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไหลไปสู่นี่ด้านหลังนี่นะครับก็จะมีขนแกะอยู่ตรงนี้นะ เก็บมาเลยแล้วกันถ้างั้น <laughs> นี่นะครับก็คือสำหรับฟาร์มนะครับฟาร์มขนแกะแล้วก็ ฟาร์มอาหารสัตว์นะครับอยู่ตรงนี้นะประมาณนี้แล้วกันนะครับ มันจะแพงไอ้เครื่องให้อาหารตรงนี้แหละ <laughs> ก็ลองไปทำกันดูนะครับหรือว่าเพื่อนๆก็ลองหาบ้านคนที่มีแล้วกันนะครับคนที่มี โต๊ะ craft tier 4นะครับแล้วก็ไป craft มาได้นะโอเคนะครับกรงนี้กรงต่อมานะครับกรงเป็ดจะสังเกตว่า ด้านหลังนี้ผมไม่ได้ craft รางอาหารไว้นะครับสาเหตุที่ไม่ได้ craft รางอาหารไว้เพราะว่า เจ้าเป็ดพวกนี้ครับ มันยังไม่ถูกอัปเดตให้กินอาหารจากรางครับ มันจะต้องให้จากมือเท่านั้นนะครับผมก็เลย ไม่ได้ให้พูดง่ายๆดีกว่าผมก็เลยยังไม่ให้ดีกว่านะครับผมสมมุติว่า เป็นเจ้าเป็ดแล้วกันนะครับผมใส่อาหารไว้เนี่ย มันจะไม่เดินมากินนะครับเหมือนกับว่า เขายังบั๊กอยู่นะครับเกมยังบั๊กอยู่นะ สำหรับพวกนี้นะครับมันจะไม่เดินมากินนะครับผมจะต้องให้อาหารมันด้วยตัวเองนะเห็นมันเดินมาใช่ป่ะแต่มันไม่กิน เห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าผมถืออยู่ในมือมันกินนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวถือในมือให้ดู อ่ะถือในมือปุ๊บ เนี่ยเห็นปะ อย่างเงี้ยมันกินนะครับเนี่ยให้อาหารเนี่ยมันกินนะครับ เนี่ยดูดิแต่ว่าอยู่ในรางมันไม่กินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะให้อาหารแบบ automatic ได้นะ โอเคนะครับในส่วนของเจ้าไก่งวงนะครับนี่ก็จะมีเครื่องเก็บราสเบอร์รี่อยู่ตรงนี้นะ เก็บเลยนะครับไอ้เจ้าไก่งวงเนี่ยเราไม่ต้องให้อาหารมันนะครับเพราะว่ามันกินนี่ครับผม ราสเบอร์รี่นะครับนี่ที่เรามาปลูกเนี่ย มันก็กินจากตรงนี้เลยนะ นะครับผมก็ปลูกประมาณนี้แล้วกันนะ ให้มันเดินมากินเอานะครับนี่ นะครับมันก็กินเองนะครับแล้วก็มาอึเองนะครับแต่ว่าการผสมเจ้าไก่งวงเนี่ยครับเราจะไม่ได้ เพิ่ม tier นะก็จะแค่ได้ไก่ งวง <laughs> ไข่ของไก่งวงมาเฉยๆนะครับนี่แล้วก็ หัวใจมันไม่ขึ้นอันนี้ผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ มันไม่ gain happiness เลยนะครับเหมือนมันอยากจะออกไปข้างนอกอะ แต่ผมไม่อยากให้มันออกไปนะมันเกะกะโอเค มากรงต่อไปนะครับกรงนี้กรงวัวนะ นี่นะครับเจ้า tier 2ก็ยังไม่โตสักทีนะครับ นี่นะครับผมอ่ะด้านหลังนะครับก็ได้ทำการ นี่ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟาร์มข้าวนะครับไอ้เจ้าฟาร์มข้าวเนี่ยเราจะสังเกตว่าผมไม่ได้วางเครื่องล้างไว้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันไม่ต้องล้างนะครับเจ้าฟาร์มข้าวนะก็เป็นการทำ ไข่วัวที่ค่อนข้างดีนะครับถ้าเกิดว่าใครแบบเลี้ยงวัวเนี่ยก็ลองเอาไปทำดูแล้วกันนะครับลักษณะประมาณนี้นะ แล้วก็เนี่ยวัวจะเดินเข้ามากินใช่ไหม ไข่วัว tier 3นะครับถ้าสมมติว่าผมได้ tier 3นะ เอาไปขายนี่ราคาแบบ 2-3 ล้านเลยนะครับราคาขายนะ ราคาที่ซื้อเนี่ยเขาขายกันอยู่ประมาณ3ล้าน4ล้านนะครับ แบบโหดมากนะครับไข่ สุดยอดจริงนะครับ <laughs> ผมก็กำลังพยายามทำอยู่นะครับนี่ถ้าผมได้ไข่วันละสักแบบ 5-6 อันนี่ผมรวยเป็นมหาเศรษฐีเลยนะ <laughs> สำหรับวัวนะครับแค่วัวนะไม่รวมอย่างอื่นนะโอเคนะครับนี่ก็เป็น อาหารของหมูนะครับหมูกินแครอทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแครอทเนี่ยเวลามันไหลผ่านสายพานมาครับ มันจะเลอะน้ำมันเนาะเราก็ต้องเอาเครื่องล้างมาด้วยนะครับโอ้โหนี่เป็นการลงทุนแบบสุดยอดนะครับถ้าเพื่อนๆไปซื้อเครื่องล้างเองเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ2ล้านนะ ให้ถึงปะล้านกว่านะประมาณล้านกว่า2ล้านนะ แต่ว่าทำเองก็ได้นะครับแต่ว่ามันอยู่ประมาณ ล้าน2ล้าน3ล้านประมาณนี้ผมจำไม่ได้นะ แต่ผมไปหาใบพัดมาเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยถูกหน่อยนะ อ่ะนะครับ แครอทก็จะไหลเข้าเครื่องล้างนะครับแล้วก็ไหลเข้านี้นะ นี่ครับหมูมันก็จะเดินมากินนะครับ อ่ะแล้วก็คอย กดเพชรมันนะนี่ก็จะ ต้องรอนะครับนี่ถ้าเกิดว่าการผสมพันธุ์มันเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาลองผสมพันธุ์มันดูนะเอ๊ะหรือว่าลองดูเลยก็ได้นะครับเผื่อได้นะ อ่ะ ผสมพันธุ์แล้วครับได้เป็น tier อะไรครับ tier 1นะครับผม เอ๊ tier 1เองนะครับนี่ <laughs> เพราะว่าหมูอีกตัวหนึ่งมันแบบนะ สถานะมันไม่ค่อยดีครับโอเคเดี๋ยวผมมาผสมเรื่อยๆแล้วกันนะครับเผื่อจะได้กับเขาบ้างนะ <laughs> ถ้าผมได้ tier 2นะครับผมจะเอาไอตัวที่มันแบบ ไอตัวที่มันมี status น้อยๆออกเนี่ยไอตัวเนี้ย เอาออกเลยนะ <laughs> เอาตัว tier 2มาแทนนะครับเดี๋ยวไปดู นะครับรางต่อไปเอ้ยไม่รางต่อไป นี่ครับนี่กรงต่อมานะครับนี่ กรงนี้เขามี radish ใช่ไหม อันนี้ tomato ผมปลูกไว้ทำไมไม่รู้โอเคนะครับไอ้เจ้ากรงไอ้เจ้าตัวยักษ์เนี่ยครับ เนี่ยมันกิน radish นะครับแต่ผมมี radish ในรางเห็นปะแต่มันไม่กินนะ เหมือนเป็ดเลยนะครับมันไม่กิน radish นะครับ มันไม่กินของในรางครับ เราต้องป้อนมันกับมือนะ เดี๋ยวผมเอา radish มาให้มันกิน นี่นะครับ radish นะ กินซะ อ่ะมันกินนะครับเนี่ยทีอย่างเงี้ยมันกินนะ ทีอย่างเงี้ยมันกินนะครับ กินไปลูก เต็มแล้ว พอปิดปุ๊บมันก็ไปวางนมไหมไปวางนมไหมหรือว่า ถังผมหมดไหมผมยังไม่หมดนะ อ่ะไปวางนมไปลูก นี่เห็นไหม ตามสั่งตามสั่ง ตามสั่งเลยนะครับไปวางนมไปลูกวางนมเร็ว เร็วลูกวางนมเร็วลูก มันไม่ยอมไปวางนมโอเค ผมจะลองผสมมันดูแล้วกันนะครับอีกรอบหนึ่งไป ผสมไป โอเคเอ้ยมันผสมบนรางนี่ไข่มันจะไปอยู่ในนี้หรือเปล่า เออว่ะนะครับมันผสมบนรางว่ะ เอามันผสมบนรางแล้วไข่มันไปไหนอะ กำ ไข่หาย <laughs> ไข่หายครับผมนะ เอ๊หายไปเลยนะครับ มันน่าจะเข้ามาอยู่ในนี้ดิ กำอะไรวะเนี่ย ผสมกันยังอะ ผสมกันแล้วด้วยนะครับ แต่ไข่ผมหายครับ โอ้ my god อดเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับ โอ้นี่เพื่อนๆผมเจอไข่แล้วเนี่ยมันมาอยู่บน ต้นไม้ครับนี่ไข่ เก็บมาเลย <laughs> นะครับก็เป็น tier 1นะเป็น tier 1นะครับ เฮ้ย เขาบอกว่าเป็น tier 1 maximum นะครับสำหรับ ยักษ์ spawn egg นะครับ maximum นะ หมายความว่า tier 1ได้แค่ tier 1เหรอสำหรับไอ้เจ้ายักษ์นะครับไม่มี tier 2 tier 3เหรอ โอเคนะครับอันแสดงว่าข้อมูลผมผิดนะ นะครับเจ้ายักษ์นี่มันแค่ tier 1 maximum นะครับ โอเคไม่เป็นไรนะ หรือว่ามันเขียน tier 1 maximum กันหมดนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ จริงด้วยครับไม่เกี่ยวนะ แสดงว่ามันมี tier 2 tier 3ได้นะครับนี่ Work นะครับโอเคประมาณนี้แหละ โอเคครับก็มาสรุปนะครับก็คือ ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองเลี้ยงสัตว์ดูบ้างนะครับก็ลองเอาวิธีหรือไอเดียของผมไปใช้กันดูก็ได้นะครับก็คือทำเครื่องเขาเรียกว่าให้อาหารสัตว์อัตโนมัตินะครับมันก็จะทำให้ เราแบบไม่ต้องเสียเวลาในการไปให้อาหารสัตว์เองนะครับเพราะว่าถ้าให้อาหารสัตว์เองเนี่ยคงให้ไม่ครบทั้งหมด7ตัวแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำเครื่องให้อาหารเถอะนะครับแล้วก็ทำฟาร์มง่ายๆนะครับให้มันไปนะครับผมว่าตัวที่เลี้ยงง่ายสุดคือวัว นะครับเพราะว่าไอ้ ต้นข้าวอ่ะมันไม่ต้องล้างนะครับมันไม่ต้องล้างนะ แล้วก็เลี้ยงง่ายต่อมาคือไก่นะครับแต่ว่าเราต้องหาโทเทมให้เจอนะถ้าเพื่อนๆมีโทเทมนะครับก็จะสามารถเลี้ยงไก่ได้แบบ easy เลยนะครับผมนะ นอกนั้นอีก2ตัวเนี่ยก็จะต้องเป็น อ๋ออีกตัวหนึ่งที่เลี้ยงง่ายๆเลยก็คือไก่งวงนะครับไก่งวงเนี่ยมันจะ กินแค่ไอ้ผลราสเบอร์รี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปซื้อราสเบอร์รี่ seed จากเกาะเมเปิลนะครับเอามาให้มันนะครับผมใครที่ไม่มีราสเบอร์รี่ seed จากเกาะเมเปิลนะครับก็ลองไปทำ quest ดูนะครับผมมีคลิปอยู่แล้วนะครับก็ลองไปหาดูแล้วกันนะฮะ quest เกาะเมเปิลนะครับคลิปของผมเองนะ แล้วก็นะครับหลังจากนั้น มันก็จะมีอีก2ตัวก็คือเจ้าหมูนะครับกับเจ้าแกะเนี่ยที่เราจะต้องมีเครื่องล้างนะครับก็จะ ลงทุนเยอะหน่อยนะครับสำหรับเครื่องล้างนะครับ ส่วนอีก2ตัวนะครับเป็ดกับเจ้ายักษ์ที่มันเพิ่ง อัปเดตมาใหม่นะครับมันจะ ไม่สามารถที่จะกินแบบ automatic ได้นะครับตอนนี้ยังต้อง ป้อนแบบใช้มืออยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะ รอเขาอัปเดตไปก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้อัปเดตอะไรเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ นี่คือทั้งหมดนะครับของคลิปในวันนี้นะครับก็ถ้าใครชอบนะครับก็ลองกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเอาไว้ดูแล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของช่องเรานะครับผมนะและใครมีไอเดียอะไรหรือว่าใครอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์เอาไว้แล้วกันนะครับผมนะ แล้วก็วันนี้ผมเล่นกันมาพอสมควรแล้วก็ง่วงนอนแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวต้องไปตัดคลิปต่ออีกนะครับเจอกันใน part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย